ไม่ต้องไปดูดไขมันนะคะ แต่คุณสามารถมีหน้าท้องที่แบนราบได้ด้วยวิธีนี้นะคะ คุณครูวีเนี่ยเห็นคลิปหนึ่งนะคะของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ไปดูดไขมัน เพราะบอกว่าทำยังไงไขมันหน้าท้องก็ไม่ลดค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะคะ ก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปซิทอัพนะคะ เพราะว่าการซิทอัพนั้นนะช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราแข็งแรง แต่ว่าไม่ได้ลดไขมันค่ะ คุณครูวีแนะนำให้ทำแบบนี้นะคะสำหรับคุณแม่นะคะวัย สี่สิบ ปีที่เรามีภาระหน้าที่เยอะมาก แต่อยากมีหน้าท้องอยากลดไขมันที่ท้องนะคะ ให้เรานะคะเว้นช่วงการกินหรือการทำ ไอ เอฟ ค่ะ เวลาที่เราทำ ไอ เอฟ นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือร่างกายจะค่อยๆฝึกการใช้ไขมันส่วนเกินนะคะ ไขมันส่วนเกินจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้พลังงานที่เก็บสะสมไว้ในรูปข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ ที่เรากินเข้าไปหมดซะก่อนร่างกายจึงไปใช้ไขมันส่วนเกินนะคะ ในข้อที่สองก็คือให้เราป้องกันการเกิดการสะสมใหม่นะคะ โดยที่การที่เราเลิกกินน้ำตาลหรือกินน้ำตาลให้น้อยที่สุดก็จะลดการสะสม เพราะว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลใช่ไหมคะ น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นแล้วก็มันจะตกลงอย่างรวดเร็ว การขึ้นแล้วก็การที่ร่างกายพยายามทำให้ตกลงอย่างรวดเร็วเนี่ย ร่างกายจะสะสมไขมันค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ก็คือให้เราจำกัดปริมาณข้าวแป้งน้ำตาลเส้นแล้วก็ผักหัวลงนะคะ โดยที่นะคะกินในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปค่ะ ก็คือกินคือปกติเคยกินเท่าไหร่คุณครูวีแนะนำว่าให้ลองลดลงสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ให้เรารู้สึกดีรู้สึกแฮปปี้ให้ทำสามข้อนี้นะคะ ไขมันหน้าท้องคุณเนี่ยจะค่อยๆลดลง เพราะว่าการที่เราไปดูดไขมันออกนะคะ สักระยะหนึ่งมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเรายังทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเนาะคุณครูวีฝากเอาไว้สำหรับใครนะคะ ที่อยากมีหุ่นดีมีสุขภาพดีก็ติดตามช่องของคุณครูวีเอาไว้นะคะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok นะคะ แล้วก็ Instagram นะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ